สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ t-test ในงานวิจัยนะครับ กรณีใช้สถิติ t-test เป็นสถิติหลัก ผมแนะนำให้ติดตามนะครับ คลิปที่ได้มีการ upload แล้วก็คือการทดสอบสถิติ t-test นะครับ ซึ่งมีอยู่ หก ประเด็นนะครับ ก็คือการเริ่มต้นของสถิติ t-test t-test คืออะไร ประเภทของสถิติ สมมติฐานการวิจัย ข้อตกลงเบื้องต้นในการใช้ และการทดสอบ t-test สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงการใช้สถิติ t-test ในงานวิจัยนะครับ แบ่งเป็น แปด ประเด็นนะครับ ชื่องานวิจัย วัตถุประสงค์ สมมติฐาน กรอบแนวความคิด ระเบียบวิธีวิจัย การวิเคราะห์ การนำเสนอ และแปลผล การสรุป และอภิปรายผลนะครับ สำหรับชื่องานวิจัยนะครับ ที่ผม ไปสำรวจมานะครับ ก็จะมี เช่น การศึกษาผลของน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นต่อผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง การหาประสิทธิภาพของระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการควบคุมการจ่ายน้ำทางการเกษตร ผลการให้ความรู้ต่อความวิตกกังวลของสตรีตั้งครรภ์ ที่ได้รับการเจาะน้ำคร่ำ พฤติกรรมและความพึงพอใจในบริการ โรงพยาบาล ประสิทธิผลของโปรแกรมป้องกันการสูบบุหรี่ในนักเรียนมัธยมศึกษา การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยแบบฝึกผังภูมิความคิดของนักเรียนม.ต้น การเปรียบเทียบคะแนนสอบก่อนหลัง เรียนวิชาสถิติของนักศึกษาป.โทนะครับ อันนี้เป็นลักษณะชื่องานวิจัยนะครับ มาดูวัตถุประสงค์ของงานวิจัยบ้างนะครับ เพื่อศึกษาผลของน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นต่อระบบไขมันในเลือดนะครับ มีผลอย่างไร เพื่อหาประสิทธิภาพของการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการจ่ายน้ำ เพื่อศึกษาผล การให้ความรู้ต่อความวิตกกังวลของสตรีตั้งครรภ์ที่เจาะน้ำคร่ำ สี่ เพื่อเปรียบเทียบความพึงพอใจของผู้ใช้บริการโรงพยาบาลจำแนกตามปัจจัยส่วนบุคคล ห้า เพื่อเปรียบเทียบความเชื่อและพฤติกรรมก่อนกับหลัง เข้าร่วมโปรแกรมป้องกันการสูบบุหรี่ หก เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแบบฝึกผังภูมิความคิดของนักเรียนม.ต้น เพื่อเปรียบเทียบคะแนนสอบก่อนหลัง เรียนวิชาสถิติ ของนักศึกษาป.โทนะครับ วัตถุประสงค์ส่วนใหญ่ก็จะ ล้อนะครับชื่อของงานวิจัยนะครับ มาดูสมมติฐานบ้างนะครับ สมมติฐานนะครับ ถ้าหากเป็นงานวิจัยเชิงทดลองนะครับพบว่าบางโครงการไม่มีการกำหนดสมมติฐานการวิจัยนะครับ สำหรับงานที่มีการกำหนดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับควบคุมการจ่ายน้ำทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับ การใช้น้ำแบบเดิมนะหรือการให้น้ำแบบเดิมนะครับ การให้ความรู้แก่ผู้ป่วยนะครับ ช่วยลดความวิตกกังวลและการยอมรับการตรวจรักษามากขึ้น ผู้ใช้บริการโรงพยาบาลที่มีลักษณะส่วนบุคคลต่างกัน มีความพึงพอใจในบริการแตกต่างกัน หลังเข้าร่วมโปรแกรม กลุ่มทดลองมีความเชื่อและพฤติกรรมการป้องกันการสูบบุหรี่ที่ถูกต้องมากกว่าก่อนเข้าร่วมโปรแกรม นักเรียนที่เรียนโดยใช้แบบฝึกผังภูมิความคิดมีคะแนนสูงกว่านักเรียนที่เรียนแบบเดิมนะครับทีนี้มาดูกรอบแนวความคิดการวิจัยบ้างนะครับ เราจะพบว่านะครับ ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ หลายโครงการไม่มีกรอบแนวความคิดครับ ก็จะเป็นการทดลองนะครับ ทันทีเลยนะครับ โดยที่ไม่มีการแสดงกรอบแนวความคิดการวิจัยนะครับ แต่ถ้าเป็นสายสังคมหรือสายทางด้านจิตวิทยานะครับ พบว่ามีการนำเสนอบางส่วนนะครับ เช่นนะครับ การนำเสนอกรอบแนวความคิดของกรอบนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างปัจจัยส่วนบุคคลกับความพึงพอใจในการใช้บริการของโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งความพึงพอใจของการใช้โรงพยาบาลก็จะวัด เก้า ด้านนะครับ แล้วก็ดูปัจจัยส่วนบุคคลเปรียบเทียบว่าแต่ละกลุ่มนะครับ มีความพึงพอใจแตกต่างกันหรือไม่นะครับ เช่นเพศนะครับ น่าจะเป็นเพศชายเพศหญิง อายุนะครับ ก็จะต้องแบ่งเป็นสองเพศ เอ่อ สองกลุ่มครับ เพราะว่าเป็นการใช้ t-test นะครับ สถานภาพนะครับ ปัจจัยทางด้านส่วนบุคคลนะครับ จะต้องมีการแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ อ่า เพราะมีการใช้ t-test นะครับ หรืออาจจะหลายกลุ่มนะครับ ก็ต้องใช้สถิติตัวอื่นนะครับ สำหรับกรอบต่อมานะครับ เป็น อ่า กรอบแนวทางในการวิจัยนะครับ ว่า อ่า ที่ทำวิจัยนะครับ มีการใส่โปรแกรมอะไรลงไปบ้างนะครับ สำหรับกลุ่มทดลองนะครับ เช่น กิจกรรมทั้งสี่นะครับ ว่ามีครั้งที่หนึ่งทำกิจกรรมอะไรบ้าง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่นะครับ ในกลุ่มทดลองนะครับ ว่าจะมีผลต่อความเชื่อทางด้านสุขภาพและการป้องกันการสูบบุหรี่หรือไม่นะครับ เปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมนะครับ สำหรับกรอบแนวความคิดนะครับ ในการวิจัยตัวอย่างต่อมานะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบคะแนนก่อนสอบและหลังสอบนะครับ หลังจากการมีการจัดการเรียนการสอนแล้วนะครับ ซึ่งนะครับ ก็เป็นการอธิบายนะครับว่าทำการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากสถิติ t-test เป็นการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยหนึ่งตัวแปรนะครับ ซึ่งอาจจะมาจากสองกลุ่มหรือจากหนึ่งกลุ่ม เปรียบเทียบกับค่าทดสอบนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงพบว่านะครับหลายๆโครงการไม่มีกรอบแนวความคิดในการวิจัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นการศึกษาตัวแปรเดียวนะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองกลุ่มหรือหนึ่งกลุ่มกับค่าทดสอบ ดังนั้นงานวิจัยที่ใช้ t-test จึงไม่จำเป็นต้องมีกรอบการทำวิจัยก็ได้นะครับ สำหรับ ระเบียบวิธีวิจัยนะครับ เราจะพบว่านะครับจะเป็นการวิจัยเชิงทดลองกับวิจัยกึ่งทดลองนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเป็นการเปรียบเทียบก่อนและหลัง treatment นะครับ หรือเราจะนิยม พูดกันก็คือ pre-test post-test นะครับ ลักษณะที่สองเป็นการเปรียบเทียบกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมนะครับ ลักษณะที่สามเป็นการใช้ร่วมกันระหว่าง วิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับ แต่เราก็นะครับจะพบว่าไม่มีการงานวิจัยใดเลยนะครับ ใช้การเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนะครับ ของหนึ่งกลุ่มกับค่าทดสอบนะครับ หรือ เป็นลักษณะของ one sample t-test นะครับ มาดูระเบียบวิธีวิจัย ของตัวอย่างที่เราพบบ้างนะครับ ก็จะเป็นการนะครับทดลองคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับ เจ็ดสิบ คนทำจากนั้นก็ทำการตรวจเลือดนะครับ ก่อนทดลอง จากนั้นก็ทำทรีทเมนต์ก็คือให้ทานน้ำมันมะพร้าววันละ สามสิบ มิลลิลิตรนะครับจำติดต่อกัน สี่สิบห้า วัน แล้วหลังจากนั้นก็ทำการตรวจตรวจเลือดนะครับ ก็คือเป็นการตรวจเลือดก่อนและหลังการทานน้ำมันมะพร้าวนะครับ ว่าเปรียบเทียบว่าระดับนะครับไขมันในเลือดนะครับ มีความแตกต่างกันหรือไม่ก่อนและหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตัวอย่างต่อมาเป็นการทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์เกษตรนะครับ เป็นการดูการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เปรียบเทียบระหว่างการจ่ายน้ำแบบเดิมกับการจ่ายน้ำแบบอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับการจ่ายน้ำแบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการจ่ายน้ำตามระดับความชื้นของดินที่ตรวจวัดได้ ถ้าดินมีความชื้นน้อยก็จ่ายน้ำมาก ถ้าดินมีความชื้นน้อยมากก็จ่ายน้ำน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบจ่ายน้ำอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับนะครับวิธีการศึกษาก็ทำการเพาะต้นถั่วนะครับ สองกลุ่มกลุ่มละ ยี่สิบ ต้นนะครับ แยกเป็นจ่ายน้ำแบบเดิมกับจ่ายน้ำแบบอิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นก็ทำการติดตามนะครับ จดบันทึกความยาวนะครับของต้นถั่วนะครับ เมื่อครบ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบสอง วัน และ สี่สิบแปด วันนะครับ เพื่อเปรียบเทียบทั้ง ห้า ช่วงระยะของกลุ่มที่จ่ายน้ำแบบเดิมกับจ่ายน้ำแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลักษณะ การวิจัยต่อมานะครับ เป็นการเปรียบเทียบความวิตกกังวลของสตรีนะครับ ที่ตั้งครรภ์แล้วจะต้องได้รับการเจาะน้ำคร่ำนะครับ ผู้วิจัยก็ทำการสุ่มตัวอย่างเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มควบคุม สามสิบห้า คน กลุ่มทดลองนะครับ สามสิบห้า คนนะครับ ความแตกต่างของกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลองก็คือ กลุ่มควบคุมก็คือกลุ่มที่ มารับการตรวจนะครับ แล้วจะต้องเจาะน้ำคร่ำ แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะได้รับความรู้นะครับ จากแพทย์และพยาบาลในตามขั้นตอนปกตินะครับ แต่กลุ่มทดลองนะครับ ก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากผู้วิจัยนะครับ ให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อมมากขึ้นนะครับ โดยจะให้ความรู้นะครับเพิ่มเติมจากแพทย์และพยาบาลตามขั้นตอนปกตินะครับ ก็ก่อนที่จะทำการเจาะน้ำคร่ำ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วทำการตรวจวัดความวิตกกังวลก่อนเจาะ แล้วก็หลังเจาะนะครับ สำหรับวิธีการวิจัย ต่อมานะครับ เป็นการเปรียบเทียบความพึงพอใจของผู้ใช้บริการโรงพยาบาลนะครับทำการสุ่มตัวอย่าง สี่สิบ คนนะครับ โดยเก็บโดยใช้แบบสอบถามนะครับ แล้วก็เก็บครั้งเดียวครับ ก็คือเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ความแบบมาตรวัดความพึงพอใจกับคุณลักษณะทางประชากร เช่น เพศ อายุ การศึกษา อาชีพ รายได้ สถานภาพสมรส ว่า มีความแตกต่าง ในการ ในด้านความพึงพอใจการใช้บริการหรือไม่นะครับ ตัวอย่างต่อมาก็คือการศึกษานะครับ ประสิทธิผลของโปรแกรมป้องกันการสูบบุหรี่ในนักเรียนมัธยมศึกษานะครับ ก็ศึกษานะครับในกลุ่มตัวอย่างนะครับ เจ็ดสิบแปด คนนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มควบคุม สี่สิบ คน กลุ่มทดลอง สามสิบแปด คนนะครับ กลุ่มทดลองจะต้องเข้าร่วมกิจกรรม สี่ ครั้งนะครับ แล้วทำการวัดความเชื่อทางด้านสุขภาพในการป้องกันการสูบบุหรี่และพฤติกรรมการป้องกันการสูบบุหรี่นะครับ ครั้งแรกนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มทดลองนะครับ ก็จะวัดก่อนเข้าร่วมโปรแกรม แล้วก็ทำการร่วมกิจกรรม สี่ ครั้ง แล้วก็วัดหลังเข้าร่วมนะครับ วัด ก่อนและหลังนะครับ สำหรับกลุ่มควบคุมก็จะทำการ เปรียบเทียบนะครับ วัดเปรียบเทียบระหว่างหลังเข้าร่วม โครงการของกลุ่มทดลองกับ กลุ่มควบคุมนะครับ ทำการเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเปรียบเทียบสองช็อตนะครับ ช็อตแรกก็คือ เปรียบเทียบระหว่างกลุ่มกับเปรียบเทียบในกลุ่มนะครับ สำหรับ ตัวอย่างต่อมาก็คือเป็นการเปรียบเทียบคะแนนก่อนและหลังการจัดการเรียนการสอนนะครับ ลักษณะนี้เป็นการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ก็คือวัดความรู้ก่อนที่จะ จัดการเรียนการสอน และก็วัดความรู้หลังจากการ หลังจากจัดการเรียนการสอนนะครับ ลักษณะนี้เป็นการวิจัยในชั้นเรียนดังนั้น เป็นการศึกษานักเรียนทั้งชั้นนะครับ จึงไม่มีการสุ่มตัวอย่าง นิยมใช้ทดสอบประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนครับ มาดูการวิเคราะห์บ้างนะครับ การวิเคราะห์จะใช้สถิตินะครับ วิเคราะห์แบบข้อมูลทั่วไปก็จะเป็นลักษณะของจำนวนความถี่ร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สำหรับสถิติเปรียบเทียบนะครับ ก่อนและหลัง treatment ก็จะใช้ dependent sample t-test สำหรับสถิติเปรียบเทียบกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมก็จะใช้ independent sample t-test นะครับ มาดูตัวอย่างการนำเสนอบ้างนะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลทั่วไปนะครับ ก็พูดว่านะครับ อธิบายถึงอา อายุนะครับของกลุ่มตัวอย่างนะครับ เลือดที่ตรวจพบก่อนและหลังนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ มีค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน มีเดียน ค่าต่ำสุดค่าสูงสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะครับ ในการนำเสนอข้อมูลก่อนที่จะวิเคราะห์ t-test ครับ ตัวต่อมาหลังจากนำเสนอนะครับ คุณลักษณะทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างแล้วนะครับ ก็ทำการเปรียบเทียบนะครับ ก็นำเสนอ ผลการเปรียบเทียบแล้วก็ค่า p-value นะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นการนำเสนอที่ดีนะครับสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สำหรับการนำเสนอและแปลผลตัวอย่างที่สองนะครับ เป็นตัวอย่างการนำเสนอ ในลักษณะงานวิจัยเชิงทดลองสาขาวิทยาศาสตร์เกษตรนะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอค่าเฉลี่ยและก็ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มทดควบคุมและกลุ่มทดลองนะครับ ก็เป็นการวัดความยาวของต้นถั่วนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการวัดลักษณะนี้ ห้า ครั้งนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด วันก็ หนึ่ง ครั้ง สิบสี่ วัน ยี่สิบแปด วันก็วัดไปจนครบ ห้า ครั้งครับ แล้วก็เปรียบเทียบการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงนะครับ ห้า ช่วงว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยหรือไม่นะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับเป็นการวิจัย นะครับทางด้านจิตวิทยานะครับ สุขภาพนะครับ เป็นการเอ่อ เสนอนะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นสภาพข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ซึ่ง ก็เป็น วิธีการนำเสนอนะครับอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากนำเสนอข้อมูลทั่วไปแล้วก็เป็นการนำเสนอนะครับ ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนความวิตกกังวลนะครับ เปรียบเทียบก่อนและหลัง แล้วก็ทำการนะครับ เปรียบเทียบด้วยสถิติ t-test นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็น เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ เป็นการนำเสนอและแปลผลของงานที่สี่นะครับ เป็นการเปรียบเทียบความพึงพอใจในการใช้บริการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ พบว่านะครับเป็นการนำเสนอนะครับลักษณะส่วนบุคคล แล้วก็เสนอค่า F แล้วก็ sig of F นะครับ แล้วก็ sig of T ด้วยนะครับนำเสนอค่าทั้งค่า T ค่า F นะครับ เหตุที่เขาเสนอทั้งค่า T ค่า F นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านะครับค่า T ค่า F นะครับ เมื่อมีไซส์เยอะๆนะครับ ไซส์ขนาดใหญ่ ค่า T กับ F จะใกล้เคียงกันมากนะครับ ดังนั้นเขาก็ แสดงเป็น T slash F นะครับ ทีนี้มาดูว่านะครับ ข้อนะครับแนะนำนะครับสำหรับการนำเสนอแบบนี้นะครับ ก็คือ น่าจะแนะนำนะครับการเปรียบเทียบระหว่างค่าเฉลี่ยของเพศชายกับเพศหญิงนะครับ เพราะว่าการนำเสนอเช่นนี้นะครับ เราผู้อ่านก็จะไม่รู้ว่าเพศชายกับเพศหญิงมีความพึงพอใจนะครับที่แตกต่างกันนั้นนะครับ เพศใดมีมากกว่าเพศใดนะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่ แนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าควรจะจำแนกกลุ่มด้วยว่าเพศชายมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ เพศหญิงมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ที่มีความแตกต่างกันนะครับ เมื่อ การนำไปใช้หรือเป็นข้อเสนอแนะก็จะสามารถเสนอแนะได้ว่าควรจะปรับปรุงในกลุ่มใดนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเรื่องภูมิลำเนานะครับ มีความ มีนัยสำคัญทางสถิติก็คือแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ภูมิลำเนาลักษณะใดนะครับที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าภูมิลำเนาลักษณะ ใดนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อนำเสนอแบบนี้ผู้อ่านก็จะไม่รู้ว่า มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ รู้แต่ว่าผลสรุปเลยนะครับ อันนี้เวลานำเป็นข้อเสนอแนะหรือ นำไปใช้ก็จะทำให้ไม่สามารถอธิบายหรือตอบคำถามได้ครับ ตัวอย่างต่อมานะครับเป็นการนำเสนอ นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ เวลาพรรณนา ข้อมูลทั่วไปก็จะใช้เป็นข้อความแทนนะครับในการนำเสนอนะครับ ผู้วิจัยอาจจะมีเป้าหมายเพื่อลดพื้นที่ก็ได้ครับ เพราะว่าการนำเสนอด้วยตารางอาจจะทำให้กินพื้นที่มากนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ผมแนะนำนะครับให้นำเสนอตาราง ความถี่นะครับ ทุกๆงานนะครับแม้ว่าถ้าหากจำเป็นจะต้องลดพื้นที่ก็ควรจะลดพื้นที่อื่นๆนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่บางส่วนนำเสนอตารางความถี่ก็น่าจะทำให้ผู้อ่านนะครับไม่เบื่อครับ เพราะว่าอ่านข้อความ ติดต่อกันนานๆ บางทีผู้อ่านก็เบื่อครับ ไม่อยากจะอ่านหรือไม่ไม่ไม่สนุกนะครับ สำหรับการนำเสนอต่อมาเป็นการเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ก็จะมีการนำเสนอตารางนะครับ มาเป็นการนำเสนอเปรียบเทียบ t-test นะครับ เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังนะครับอของกลุ่มที่ เข้าร่วมโครงการนะครับ ว่าเมื่อก่อนนะครับเข้าร่วมโครงการมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ และก็หลังโครงการมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ มิติใดบ้างที่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้จากค่า P นะครับ จะเห็นว่ามีหลายตัวเลยนะครับ ที่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ข้อแนะนำประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องคำการใช้คำว่าตัวแปรตามนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็น ประเด็นนะครับหรือมิติหรือปัจจัยด้านนะครับ เพราะว่าการใช้คำว่าตัวแปรตามมันก็จะทำให้ผู้อ่านนึกถึงตัวแปร อิสระและตัวแปรตามซึ่งนิยมใช้กันในการวิเคราะห์ที่เป็น causal relationship นะครับแต่ t-test เป็นการทดสอบความแตกต่างของหนึ่งตัวแปรนะครับดังนั้น ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับไม่ควรจะใช้คำว่าตัวแปรตาม สำหรับการนำเสนอนะครับ ในรูปแบบที่หกนะครับตัวอย่างที่หกก็คือนะครับเป็นการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับว่าก็นำเสนอนะครับค่า x นะครับ x bar นะครับค่า standard deviation นะครับระหว่างสองกลุ่มนะครับแล้วก็ค่า t แล้วก็ significant นะครับจะเห็นว่ากลุ่ม ตัวนี้จะจะไม่มีรายชื่อกลุ่มด้านหน้านะครับเพราะเป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างของหนึ่งตัวแปรดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องนำเสนอก็ได้นะครับ ซึ่งก็ช่วยในการประหยัดพื้นที่นะครับทำให้ตารางไม่แน่นนะครับเปรียบเทียบกับ ตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็มีหลายมิติดังนั้นเขาก็จะใส่นะครับชื่อตัวแปรก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับเมื่อเป็นการทดลองค่าเดียวนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับก็จะทำให้ตารางตัวนี้หายไปช่องนี้หายไปนะครับ ดังนั้นการนำเสนอแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับอ่าก็ถูกต้องครับก็ นำเสนอค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่า t ซิก นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นการนำเสนอที่ ถูกต้องนะครับ ทีนี้มาดูการสรุปบ้างนะครับอันนี้ก็สรุปว่านะครับ การทานมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นส่งผลดีต่อนะครับปริมาณนะครับในเลือดนะครับแล้วก็มีการ พูดอธิบายถึงตัวอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการวิจัย ทางด้านการทดลองวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ตัวต่อมานะครับก็พูดถึงว่านะครับการ ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการจ่ายน้ำนะครับให้ผลดีนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีกว่าแบบการให้น้ำแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ทำการอภิปรายผลกับงานวิจัยอื่นๆนะครับอันนี้ก็บอกว่านะครับ การนะครับทดลองพบว่ากลุ่มทดลองนะครับที่ได้รับข้อมูลเตรียมความพร้อมจากผู้วิจัยมีความวิตกกังวลลดลงนะครับ แล้วก็ มีความวิตกกังวลนะครับลดลงมากกว่ากลุ่มควบคุมนะครับก็แสดงว่าการให้ข้อมูลนี้นะครับ ช่วยลดความวิตกกังวลได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็พูดถึงพฤติกรรมความพึงพอใจนะครับ อันนี้นะครับก็นะครับพูดว่าเพศและภูมิลำเนานะครับ มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ สำหรับปัจจัยอื่นๆไม่ซิกนะครับ จะพบว่านะครับ ผู้วิจัยท่านนี้นะครับไม่ได้ระบุว่าเพศชายหรือเพศหญิงนะครับมีความพึงพอใจมากน้อยแตกต่างกันนะครับ อันนี้นะครับน่าจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้อ่านได้รู้ว่าเพศชายกับเพศหญิงใครมีความพึงพอใจมากกว่ากัน ใครมีความพึงพอใจน้อยกว่ากัน ดังนั้นเวลาให้ ความรู้หรือความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาพัฒนาบริการก็อาจจะมุ่งเน้นไปกลุ่มที่มีความพึงพอใจในบริการน้อยนะครับ เป็นต้น ตัวอย่างที่ห้าครับนะครับ เป็นการทดลองนะครับโปรแกรมป้องกันการสูบบุหรี่นะครับ พบว่านะครับกลุ่มทดลองมีความเชื่อในการป้องกันและพฤติกรรมการป้องกันการสูบบุหรี่มากกว่าก่อนเข้าร่วมนะครับ เปรียบเทียบ ก่อนและหลังนะครับ สองนะครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มนะครับ กลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมนะครับ พบว่ากลุ่มทดลองมีความเชื่อนะครับในการ นะครับทางด้านสุขภาพและพฤติกรรมนะครับสูบบุหรี่มากกว่ากลุ่มเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มนะครับ กลุ่มทดลองกับกลุ่มเปรียบเทียบ และอันนี้เป็นการเปรียบเทียบในกลุ่มทดลองก่อนและหลังนะครับ เป็นการอภิปรายนะครับ ลักษณะของงานวิจัยที่ใช้นะครับเมทโธดทั้งสองแบบนะครับ ก็คือแบบกลุ่ม เปรียบเทียบระหว่างกลุ่มกับเปรียบเทียบในกลุ่มนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็เป็นการอภิปรายผลนะครับแบบหรือสรุปแบบสั้นๆนะครับ ว่า แนวคิดนี้หรือแบบนี้นะครับมีคุณภาพนะครับ จากนั้นก็อภิปรายผลเลยนะครับ ว่าการใช้แนวคิดนี้นะครับมีคุณภาพนะครับให้ ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อภิปรายผลในมิติต่อมานะครับ ทีนี้ผมขอสรุปนะครับ ในมิติชื่อนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการใช้ t-test ดังนั้นนะครับชื่อจึงเกี่ยวข้องกับการลักษณะของการประเมินผล ประสิทธิผล และประสิทธิภาพนะครับ ลักษณะวัตถุประสงค์ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกลุ่มภายในกลุ่มก่อนและหลังทรีทเมนต์นะครับ สมมติฐานนะครับสำหรับงานวิจัย t-test อาจจะไม่จำเป็นนะครับ อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่กรอบแนวความคิดไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องมีนะครับสำหรับระเบียบวิธีวิจัยที่นิยมก็มี สอง วิธีครับ ก็แบบ Independent Sample t-test แล้วก็ Dependent Sample t-test นะครับ ก็คือเป็นการนะครับเปรียบเทียบ สองกลุ่มนะครับ หรือเป็นการเปรียบเทียบกลุ่มเดียวนะครับแล้วก็หรือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ในบางงานก็ใช้ทั้ง สอง วิธีครับ ก็คือทั้งกลุ่มเดียวกันและเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มนะครับสถิติที่ใช้วิเคราะห์ก็เป็นสถิติพรรณนาค่า mean ค่าต่ำสุดค่าสูงสุดและ Standard Deviation สถิติเปรียบเทียบ t-test นะครับ แล้วก็การนำเสนอและแปลผลนะครับผมแนะนำให้มีการนำเสนอแบบตารางสถิติพรรณนาด้วยนะครับ ว่ามีค่าต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหลายชิ้นนะครับไม่ได้นำเสนอค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดและค่าเฉลี่ยด้วยนะครับทำการ นอกจากนี้ควรจะทำการบรรยายผลของตารางด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสรุปและอภิปรายผลนะครับ เนื่องจาก t-test เป็นสถิติที่ใช้เปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ ดังนั้นผู้วิจัยนะครับก็ควรระมัดระวังในการที่จะอภิปรายผลหรือสรุปนะครับ เพราะว่า t-test เป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนะครับ ว่ามีค่าเฉลี่ย สอง กลุ่มนี้กลุ่มใดสูง กลุ่มใดต่ำนะครับ ดังนั้น ควรจะอธิบายด้วยว่านะครับกลุ่มใดมีค่าเฉลี่ยสูงกว่ากลุ่มใดนะครับ แล้วก็แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของการใช้ t-test ในงานวิจัย นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ชอบใจกดไลค์แบ่งปันกดแชร์ติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ